สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มี 10 ข้อคิดที่ทำให้คุณต้องหยุดและถามตัวเองชีวิตฉันแบกอะไรไว้มากเกินไปหรือเปล่านะ ในวันที่เรารู้สึกหนัก อึ้งบางทีเราอาจไม่ได้ต้องการแบกทุกอย่างเอาไว้ การปล่อยวางไม่ใช่การล้มเหลว แต่มันคือการเริ่มต้นใหม่อย่างมีคุณภาพ 1. น้ำหนักของชีวิตเราอาจไม่ได้มาจากสิ่งที่อยู่ข้างหน้าแต่เป็นสิ่งที่เราเลือกเก็บไว้ข้างใน ความคาดหวังที่เราแบกไว้มากมายไม่ใช่ทั้งหมดที่จำเป็นต้องแบก บางอย่างเราแบกเพราะคนอื่นบอกว่าควร แต่ใจเรากลับไม่ต้องการ 2. ถามตัวเองว่าสิ่งที่เรากำลังแบกอยู่นั้น ของเราจริงหรือเปล่า หลายครั้งเรารับเอาภาระของคนอื่น มาถือไว้จนลืมดูว่ามือเรามีที่ว่างให้สิ่งที่สำคัญจริง ๆ หรือเปล่า 3. ความเหนื่อยล้าของเราส่วนใหญ่มาจากการยึดติดมากกว่าการลงมือทำ ปล่อยวางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แล้วจะพบว่าชีวิตไม่ได้ต้องการคำตอบทุกเรื่อง 4. การบอกว่าไม่ไหวแล้ว ไม่ได้หมายความว่าเราล้มเหลว มันคือการยอมรับว่าชีวิตมีขีดจำกัด และเราสมควรได้พักเพื่อกลับมาแข็งแรงกว่าเดิม 5. บางสิ่งที่เราคิดว่าจำเป็น อาจไม่ได้มีความหมายอะไรเลยในระยะยาว ลองลิดดูว่าสิ่งที่เรากังวลในวันนี้มีอะไรที่สำคัญจริงๆ กับความสุขในอนาคตของเรา 6. อย่ากลัวการปรับสมดุลชีวิตใหม่ เพราะชีวิตที่ดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าแบกได้มากแค่ไหน แต่เป็นการรู้จักแบกอย่างไรให้เหมาะสม บางครั้งเราต้องเรียนรู้ที่จะจัดกระเป๋าชีวิตใหม่ 7. ความฝันที่ยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องมาพร้อมกับภาระที่ใหญ่ตาม เราอาจแค่ต้องมองหาวิธีที่ง่ายและเบากว่าในการไปถึงเป้าหมาย 8. ความสัมพันธ์บางอย่างอาจเป็นภาระที่เราควรปล่อยไป ไม่ใช่ทุกคนที่เดินร่วมทางไปกับเราได้ตลอดชีวิต เลือกเก็บเฉพาะคนที่ทำให้หัวใจคุณเบาสบาย 9. การพักไม่ใช่การเสียเวลาแต่คือการเติมพลัง เพื่อให้เราไปต่อได้ดีกว่าเดิม อย่ารู้สึกผิดที่ต้องหยุดพัก เพราะแม้แต่เครื่องจักรก็ต้องการหยุดทำงานเพื่อบำรุงรักษา 10. เมื่อเราปล่อยของที่ไม่จำเป็นออกไปเราจะพบว่าชีวิตนั้นมีพื้นที่สำหรับความสุขมากกว่าที่เคย ลองเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆวันนี้เราจะปล่อยอะไรเพื่อทำให้หัวใจของเราเบาขึ้น อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับแล้ว เราจะหาข้อมูลดีๆมาฝากท่านผู้ชม